But I don't care, 'cause I know it's so rare.
โอเคครับ กลับมาใน Minecraft อีกแล้ว มา ครั้งนี้ก็แบบทำภารกิจให้เสร็จเลย แบบเสร็จทั้งหมดเลย เอ๊ะ ไม่เสร็จหมดดิ โอเคมา เอา pickaxe อยู่ไหนวะ pickaxe อ๋อ อยู่นี่ เต็มหินไป ไม้ stick โอเค โอเค ภารกิจครั้งนี้ก็น่าจะมีแค่ภารกิจเดียวมั้งคือขุดถ่านแล้วก็ craft เป็นท็อต โอเค เริ่มเลย โอเคมา ตรงนี้เผาเหล็กไว้อยู่ โอเค มีถ่าน 15 ก้อน เดี๋ยวหาเพิ่ม หาแถวแถวตรงนี้ เอ้ย ตรงนั้นไม่เอา นี่ แถวแถวตรงนี้เลย ตรงนี้ตีไปประมาณ 4 บล็อก เดี๋ยวตัดไปหาตอนหาถ่านเยอะๆเลย แบบนี้น่าจะเป็นคลิปสั้นๆหน่อย เพราะว่ามีงาน โอเค เดี๋ยวตัดไปตอนหาถ่านเยอะเลยไป โอเค ตอนแบบอันนี้ก็หาถ่านทั่วเมืองแล้ว แต่ไม่เจอ จะเปลี่ยนมาเป็นตัดไม้เอาแทนแล้วกัน ตัดไม้แล้วก็เอาไปเป็นเผา อ่ะ อย่างนี้ได้ด้วยเหรอ เอาเสียไม้ไปหนึ่งเลย โชคดีมีขวานเหล็กอยู่จากการฆ่าโจรป่าได้ โอเค งั้นเดี๋ยวตัดไปตอนตัดไม้เสร็จเลยไป
1 hour later.
โอเค ตอนนี้ก็ตัดไม้มาได้ประมาณจำนวนหนึ่งละ โอเค เดี๋ยวเริ่มเผาเลย อันนี้ก็แบบเผายาวๆ แล้วก็เป็นถ่าน โอเค แค่เผาไปเรื่อยๆเลย แล้วเดี๋ยวตอนนี้หาเดินอะไรเล่นก่อน เดินดูเล่นก่อน โอเค เดินไปเรื่อยๆ อันนี้คืออยากได้มากที่สุดก็คือฟักทอง ใช่ ฟักทองแบบเอามาสร้างโกเลม แต่ไม่รู้เหล็กจะพอไหม มันอยู่ในเหมือนกับเจ NPC เล่ร่อนนะแต่ไม่เจอ แบบจากสร้างเสร็จปุ๊บแล้วก็อันนี้เลย จบเลย จบ EP episode นี้เลย ใช่ไหมวะ โอเค หรือว่าอยู่กับชาวนา เดี๋ยวลองหาดูก่อน เอ้ย ไม่ใช่ดีกว่า เดี๋ยวลองปลูกดู เผื่อมีเมล็ดฟักทอง แล้วก็ครับเตาเพิ่มเลย ครับเตาเพิ่มเป็น3เตา โอเค แล้วเอา4ไปเลย โอเคเสียเพิ่ม นี่ครึ่งหนึ่ง อันนี้ก็ครึ่งหนึ่งโอเค แล้วกูจะเผาอะไรวะอ๋อเหล็ก มีอยู่36ได้อยู่มั้งโอเคเผา โอเคมา ตอนนี้มีเหล็กบล็อกประมาณ3โอเคโกเลมมันแบบ ขาดอีก1โอเค โอ้ยเสียง ยับ เดี๋ยวเมล็ด ฟักทองใช่ไหมหยิบมา2เลย โอเคกระดูกมีอยู่14อัน ยับแปรรูปออกมาเป็นปุ๋ย เขาเรียกปุ๋ยใช่ไหม โอเคปุ๋ย ยับ ได้มาทั้งหมด เท่าไหร่วะ42โอ้เยอะ เฮ้ยเอาที่พรวนดินไปด้วย ที่พรวนดินไหนวะเอาแบบเป็นเหล็กเลย เหล็กเรามีเยอะละ โอเค ลงธรรมดาโลกไม่จำวะ เนี่ยต้องลงบนจากคาบ้านเลยไป อ๋อโอ้โหจุกเจ็บหนักเลย เกือบครึ่งหลอด โอเคมั้ง โอเคแล้วก็วางประมาณนี้ ได้ไหมวะ ขุดก่อนโอเค ตรงนี้มา เอ้ยใช่ไหม งั้นก็ลอง มาปุ๋ย1 เอ๊ะ เดี๋ยวไปเอาพวกมาก่อน สงสัยต้องมีอันนี้ที่วาง โอเคไปเอามาก่อน เอาเผาเสร็จละ โอเคได้ถ่านนี้มา พั่วไหนว่า พั่วอย่างนี้เราไม่เอาขุดช้าต้องพั่วนี้เลยนี่ ต้องพั่วเอนชาร์ด โอเคมา ขุดตรง นี่ตรงนี้ โอ้ขุดเร็วโคตรเร็วเลย ไม่ได้เหรอมันต้องยังไง แป๊บนะ ไม่ได้เอา pickaxe มาอีกโอ้ ท่านี้ทำลายอ๋อก็ได้เมล็ดมาโอเค เดี๋ยวลองปลูกตรงนู้นเลย ตรงฟาร์มมา โอเคทำลายไป แล้วก็ปุ๊บ ใส่ใส่ใส่ ใส่โอเคใส่ ฮะทำไมไม่โต หรือว่าผิดอัน ลองอีกอันนึงดู มันต้องนี้ ลองไป เอาแครอทดีกว่า ยังไงเดี๋ยว จะลองใหม่ลองปลูกตรงนี้ดู โอเค ใส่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  โอเคโตแล้วไหนวะ ยังไงมันต้องรอเหรอ หรือว่าปลูกผิดทิศ ต้องทิศนี้โอเค ใส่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  เอ้ยเหลือ28อันละ เดี๋ยวเคลียร์แถวนี้ก่อน เคลียร์เรื่อยๆเลย โอเค เสียงอะไรวะ โอเคประมาณนี้เราก็ปลูกไป เสียงอะไรวะ อ๋อซอมบี้โอเค ปลูกต่อ มันต้องมีสักอันซี่ที่เกิด ปลูกเลย ปลูกเลยซอมบี้น้ำด้วย โอเคไป มาต้องเกิดละ เอาปลูกแครอทเฉย เสียงอะไรวะ โอเคไม่มี ปลูกนี้ โอเคโตละ โอเคเดี๋ยวตอนเช้ามาดู เดี๋ยวนี้นอนก่อน โอเคมา ดูไม้นี้ได้36ละ โอ้ เดี๋ยวเปลี่ยน โอเค เวล19อยู่ นี่ก็เก็บไปเก็บไป ไม้มีพอสำหรับทำไม้สติ๊กไหม เอ๊ะเออใช่ใช่ โอเคครับไฟรัวๆเลย โอเคครับรัวๆครับรัวๆ เอาไม้หมดเอาทำหมดดีกว่า อ๋อยังมีอยู่โอเค เหลือแค่ไม้สติ๊ก ไฟเรามี23กับ64โอเค ไม้สติ๊กอ่ะจำได้นะมีไม้อยู่ ไม้ อยู่ไหนวะ โอ้ย ฟักทองยังไม่เกิดเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวหาไม้นิดนึง เอา pickaxe ไปด้วยโอเค เก็บเมล็ดอันนี้ไป เมล็ด แครอท โอเคไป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  โอเคเดี๋ยวตัดไปตอนหาไม้หาอะไรพร้อมเลยไป โอเคได้ท็อปมาประมาณนี้ละเดี๋ยวเอาไปตั้งเลยมา แบบ ยังไงฟักทองก็ยังไม่เกิดโอ้ อันนี้ด้วย NPC เร่ร่อนก็หายไปไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยวติดท็อตก่อนแถวกำแพง ติดไป ติดไปเรื่อยๆเลยโอเค ติดไปเรื่อยๆเบสก็ช่างแม่ง โอเคไป โอเคติดไปเรื่อยๆเลย ตรงนี้ด้วยตรงนี้โอเค ตรงนี้ตรงนี้โอเคตรงนี้ โอเคตรงนี้ เอ้ยกระโดดด้วย โอเคตรงนี้ ตรงนี้ ติดรอบกำแพงไว้ก่อนโอเคติดไปติดไป ติดไปเรื่อยๆเลย โอเค เอ้ย อะไรวะเนี่ย ไป เฮ้ย ชันจังวะ โอเคประมาณนี้ ก็มาตรงนี้ ติด ติดติด ติด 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 ติดติด เยี่ยมติด ติดติด ติดไป โอ้ยติดเหนือเว้ย เดี๋ยวตัดไปตอนโอ้คลิปนี้ตัดเยอะจัง เดี๋ยวตัดไปตอนนี้เลย ตอนไหนวะ ตอนใกล้ติดรอบกำแพงเลยไป โอเคใกล้เสร็จละ โอเคมาเสร็จเรียบร้อยต่อไปก็ปักแถวพื้นโอเค ปักให้สว่างจ้าเลย monster มึงไม่ได้เกิดแน่โอเค ปักไป ปักไป โอเคปักไปตรงนี้ด้วย ตรงนี้ ไปใกล้มืดละ เดี๋ยวก่อน ปักให้เต็มเมืองก่อน ให้เต็มหมู่บ้าน โอเคไป โอ้ยปักไปปักไป ไม่รู้นะว่าฟักทองมันจะแบบเกิดจัง เดี๋ยวลองไปดูด้วย NPC เร่ร่อนน่าจะโดนฆ่าตายแล้วมั้ง โอเคปักไปก่อนปักไปก่อน ปักไปอีกนิดเดียว ทอดเหลืออยู่อีกนิดเดียว โอเค ตรงนี้ ตรงไหนมืดปัก ปักไป ตรงไหนมืด โอเค ปักตรงนี้ โอเค ตรงนี้2จุด ตรงนี้ปักไป ปักไป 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 โอเค เยี่ยม ปัก ปักไป เฮ้ย ชิบหายแล้ว เฮ้ย หิวอีก ไปหนีทันไหมหนีทันไหมโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย วิ่งทันอยู่ วิ่งทันอยู่ ลืมดูอาหารเลย โอเค นอนก่อน โอเค ฟักทองมันยังไม่เกิดเหรอ เอ้ย แปลกว่ะ เตรียมขวานไว้ก่อน ไว้จามหน้า ฮัลโหล โอเค ตายหมดยัง ฟักทองเกิด เอ้ย เกิดแล้ว เยี่ยม โอเค ปัก โอ้ย ใครหน้าไหนวะ โอ้ย หลบ หลบ โอ้ย บุกเลย มาดิ มีหมวกเหรอ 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 เออ มาดิ แรกๆไป โอเค ปักต่อ ปักไป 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 โอเค ตรงนี้ปักได้ไหม ไม่ได้ ตรงนี้ก็เรื่อยๆ โอเค ฟักทองเกิดแล้ว โอ้ เสียงอะไรวะ โอเค ปักต่อ เอ้ย ตรงนี้มีไม้สติ๊ก ถ่านน่าจะหมดแล้วมั้ง โอเค ปักไป ปัก ปัก ปักไป โอ้ มีหลายส่วนเลยที่ยังอันนี้ ยังปักไม่หมด แต่มันน่าจะสว่างอยู่มั้ง โอเค ปักได้แค่นี้ เดี๋ยวอาหารก่อน เอา เผื่อทิ้ง มานี่ โอเค เยี่ยม กิน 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 กินเลือดด้วย ไป เยี่ยม เต็มละ คราวนี้ก็วิ่งได้สบาย มา โอเค ฟักทอง เอ้ย เกิด2ลูกเลย แต่เราใช้แค่เดียวก็พอ โอเค แล้วก็ อยู่ไหนวะ นี่ เสียง แล้วก็ หรือว่าที่ตัดขนแกะ มีไหมอ๋อมี วางไว้แล้วก็ตัดชิป เยี่ยม หน้าตาสวยอยู่โอเคตัดมา ไหนลองใส่ดู เฮ้ยเผื่อวาง ลองใส่ดู ไหน ไง เฟี้ยวเงาะ แล้วก็เปลี่ยน โอเค ไปได้โกเลมตัวใหม่ละ วางไว้ตรงนี้ 1 2 3 4 ตรงนี้ด้วย 5เยี่ยม ได้โกเลมละโอเค คราวนี้ก็สบายละ เดี๋ยวตัดไปตอน กลางคืนเลยแบบจะได้ดูความสวยงาม โอเคตัดเลย โอเคมืดเรียบร้อย พระจันทร์มาแทนโอเค นี่ ความสว่างของเมืองก็สว่างได้ประมาณ ครึ่งหนึ่ง แต่แถวกำแพงถือว่าสว่างอยู่ โอเค งั้น ก็ ขอจบ episode ที่ 12 เพียงเท่านี้ครับไว้ คลิปหน้ามาดูกันว่าจะเล่นเกมอะไรต่อ คลิป Minecraft ก็ดูก่อนว่าจะ กลับมาเล่นอีกไหม แต่คงไม่กลับมาแล้วแหละเนาะ เพราะเกมมันแบบ ยังไง ไม่สนุกดีใช่ โอเค งั้น Minecraft episode นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่ในเกมหน้าครับ